ทีม top tier ที่ผมชอบของท่านผู้ดู ทีมแรกนะครับที่ผมชอบเลยนะ ผมชอบทีมนี้ครับ ผมรู้สึกว่าในช่วงนี้คนส่วนใหญ่จะเล่นแบบตำนาน Showtime หรือนักเตะดีๆกันอยู่แล้ว แล้วมันทำให้ผมคิดถึงการเล่นในภาคก่อนๆที่มันจะมีนักเตะระดับแบบบอลขาว บอลทองแดง บอลเงิน บอลทอง บอลดำ ตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกเลยว่านักเตะบอลหนึ่งดาว บอลขาวเนี่ย โอ้เก่งทัดเทียมกันกับนักเตะที่ระดับห้าดาว หรือว่าบอลดำซะด้วยซ้ำ การเห็นอะไรแบบนี้แล้วมันแบบโคตรชื่นใจเลย แล้วก็พอเห็นทีมนี้รู้สึกเป็นแรงบันดาลใจทำให้ผมอยากจะหยิบเอานักเตะแบบธรรมดามาจัดทีมเล่นบ้างนะ อืม ก็เป็นหนึ่งในสามที่ผมชอบนะครับ ผมไม่เรียงอันดับนะ เอาเป็นแบบชอบเฉยๆนะครับ ทีมต่อมาที่ผมชอบนะ ในช่วงที่ดูมาเมื่อกี้ นี่ครับ อย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือ ในช่วงที่เกมแจกอะนักเตะสลับตำแหน่งอะคนด่าเยอะมาก คนไม่ชอบเยอะมาก คนไม่เอามาใช้งานเยอะมาก ซึ่งผมเข้าใจได้นะ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ผมอะได้ลองทำทีมแบบนี้จริงๆ ไอ้นักเตะที่มีการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งอะคือถามว่ามันเล่นได้ไหม มันเล่นได้ครับ พอเอามันๆเอาบันเทิงได้ แต่บอกเลยเล่นจริงๆจังๆอาจจะไม่ได้ แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนทำเหมือนกันก็เลยชอบนะครับ อ่ะ ผ่านไปสองทีมแล้ว ทีมที่สามที่ผมชอบนะครับ ในบรรดาที่ผมดูมาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ คือเมื่อกี้มันแบบเยอะมากจริงๆ ทีมที่สามที่ผมชอบ ผมชอบทีมนี้ครับ ทีมนี้แสดงให้เห็นอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ว่าเราจะเป็นสายฟรีหรือสายเติม เราพอจะจัดทีมนี้ได้ ต่อให้เป็นสายฟรีเลยเนี่ย ผมว่าก็ทำได้ เพราะว่าในบรรดา สิบ คนตัวจริงเนี่ย เป็นนักเตะที่ตัวเกมแจกฟรีกันอยู่แล้ว เนาะ เรามีอยู่แล้วอ่ะ เปลี่ยนแค่ผู้รักษาประตูเอง หรืออย่างของบาร์ซ่าเนี่ย ถ้าใครมีทุนหน่อย ผมว่าก็แค่ไปซื้อเนาะ ก็จะมีละ ก็เอามาเล่นได้ แล้วก็ในบรรดาตัวสำรองเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบ อ่า แจกฟรีซะส่วนใหญ่นะครับ เนาะ ปะปนกันไป มีแลกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วผมคิดว่าถ้าเล่นดีๆเข้ามือก็ใช้ได้ยาวๆ ยันโค้ชอะครับ เนาะ นะ ก็ top three ผมนะ มีทีมนี้นะครับ ตามมาด้วยทีมที่สอง ก็คือทีมนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่แบบเป็นทีมที่โหดที่สุดอะไรพวกนั้นนะ ก็คือเข้าใจได้มันเลื่อนมาเจอ โอ้โห ทีมโหดๆเก่งๆ จนผมไม่กล้าแนะนำเยอะแยะมากมายแล้ว ก็เลยชอบเป็นสามทีมนี้นั่นเองนะครับ